สวัสดีตอนเย็นครับพี่น้องครับนำเสนอเมนู ผัดเผ็ดหนังหมู ใส่ผักปังใส่ถั่วฝักยาวครับพี่น้องครับขั้นตอนแรกกับพริกแกงไว้ผัดกับน้ำมันครับผัดจนหอมได้ที่ก็ใส่หนังหมูลงไปครับพี่น้องครับ หนังหมูนี่เราไปต้มมาแล้วครับ นี่นะครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับ ผัดสุกได้ที่ก็ แล้วก็ใส่ผักปังกับถั่วฝักยาวใส่ลงไปครับพี่น้องครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วครับแล้วก็เติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ทิ้งไว้จน น้ำเดือดจนผักปังกับถั่วฝักยาวสุกแล้วก็ปรุงรสครับ ปรุงรสตามใจชอบครับพี่น้องครับ เดือดได้ที่แล้วครับ เตรียมตัก พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับนี่สีสันน่าทานครับ ผัดเผ็ดหนังหมู ใส่ผักปังกับถั่วฝักยาวครับนี่สีสันน่าทานครับนี่ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้องครับนี่ สีสันน่าทานครับ หอมทะลุจอเลยครับพี่น้องครับนี่ เมนูนำเสนอเย็นนี้ครับ ผัดเผ็ดหนังหมู ใส่ผักปังใส่ถั่วฝักยาวครับ พริกนี่เป็นพริกแกงครับ นี่ครับสีสันน่าทานครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ